สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้ง 2 รูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 20 นะครับ ก็ add LINE ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนที่ 10 ของปีแล้วนะครับ อีกแค่ 2 เดือนคำพยากรณ์นี้ก็จะสิ้นสุดลงในปี 67 นี้นะครับ ก็ ความจริงอ่ะเหลือ 1 ไตรมาสก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาเนาะก็อีก 3 เดือนเท่านั้นนะครับ มีการโคจรยกย้ายราศีในเดือนนี้ 6 ดวงเยอะมากๆ จะแบ่งออกเป็น 2 EP นะครับ EP นี้เป็น EP แรก เดี๋ยวจะมี EP ที่ 2 ตามมานะครับ เดี๋ยวไงก็ติดตามกันด้วยนะ อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ผู้ที่เกิดราศีธนูดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนาธนูอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีธนูอยู่ตรงนี้ครับ ทีนี้เรามาทิศตะวันออกเฉียงใต้นั่นเอง เรามาดูกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนคือดาวพฤหัสนะครับ ดาวพฤหัสบดีขณะนี้ยังโคจรอยู่ในที่เดิมนะครับ เพราะว่าดาว พฤหัสดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวรายปีนั่นเองนะครับ ยังโคจรอยู่ในราศีพฤษภในภพอริเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจและกลัวกับคำว่าอริมากมายนะครับ เพราะว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งการ เรียกว่า grow up นะครับ ก็คือการเจริญเติบโต ดังนั้นพอมันไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยก็หมายความว่าเราแค่อย่าทำอะไรที่มันมีการเติบโตมากเข้าใจไหม เพราะว่าอย่างเช่นการลงทุนอย่างเงี้ยไม่เอา แต่ใครทำอยู่แล้วไม่เป็นไรนะ แต่อย่าลงเข้าไปเพิ่ม อย่าเข้าไปแบบ คือใครที่ไม่เคยลงทุนอะไรใดๆ ก็อย่าไปยุ่งกับมันก่อนในปีนี้นะครับ ผัดไปก่อนนะครับ เลื่อนไปก่อนเนาะ เป็นโรคเลื่อนไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นปัญหาจะงอกจะเงยขึ้นมานะครับ แล้วมันงอกจากตัวเราเองด้วยนะ ต้องเข้าใจนะครับตนุอริมันงอกจากตัวเราเอง ตัวเราเนี่ยสร้างปัญหามันขึ้นมาเอง ดังนั้นเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเรา การคิดการตัดสินใจอยู่ที่ตัวเรา ยกเว้นคุณจะมีคนที่แบบคิดให้คุณแล้วคุณทำตามไม่เฉยเนี่ย อันนี้ทำได้นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ทำสิ่งใหม่ๆอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องแบบ ถ้าเป็นสัตว์ก็จะเรียกว่าจำศีลเนาะ แต่ถ้าเป็นคนเนี่ยก็เรียกว่าหยุด ลง หยุดการกระทำหยุดลงมือหรือคิดแค่ได้อะไรถือศีลแล้วกันนะครับคนเราก็เรียกว่าถือศีลคือหมายถึงว่า พยายามไม่ยุ่งกับทางโลกมากที่สุดอะไรประมาณนี้ ก็จะช่วย ได้ดีขึ้น พระฤหัสบดีเนี่ยเป็นทางธรรมอยู่แล้วเนาะดังนั้นเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งอริเนี่ยเราก็พยายามแบบเงียบๆเจียมเนื้อเจียมตัวเข้าไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองนะครับแล้วทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ผ่านตรงนั้นไปได้นะครับอีกประมาณครึ่งปีครับก็เดี๋ยวก็ออกแล้วเนาะเผลอแป๊บๆไม่นานมากครับ ถึงพฤษภาคมปีหน้านะครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ทีนี้มฤตยูกุมด้วยเนี่ยก็จะหมายถึงการพลิกผันเปลี่ยนแปลงโดยไม่คาดฝันนะครับเดี๋ยวเดือนนี้จะมีดาวเล็งเยอะแยะเลยเดี๋ยวอธิบายนะครับตามมาเดี๋ยวฟังอีกทีหนึ่งเนาะเอาเป็นว่าจะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันจากปัญหาและอุปสรรคหลายคนเป็นหนี้สินครับคนราศีธนูเนี่ยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งอริอริแปลว่าหนี้สินอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ศัตรูนะก็ประมาณนั้นนะครับ ถามว่าศัตรูจะทำอะไรเราได้ไหมมีหลายคนชอบถาม อันเนี้ยมันแล้วแต่ไปดูที่ ดวงชะตาแล้วก็ดูที่ดาวเกตด้วยนะครับ เดือนนี้เป็นอะไรที่ต้องระวังครับเพราะดาวเกตเนี่ยทำ เรียกว่าทำมุมกับดาวพฤหัสดีแต่ทำมุมกับดาวมฤตยูไม่ดีนะครับเดือนนี้จึงต้องระวังเอาไว้นะครับ แต่ว่าก็มีตัวช่วยแหละมีตัวค้านมีตัวช่วยนะครับมีทั้งค้านทั้งช่วยก็คือแยกกันอย่าไปหักล้างกันนะ แยกกันนะครับ คือเขาเรียกว่ามีปัญหาขึ้นได้แต่จะรอดก็เพราะว่า พฤหัสกับเกตนะครับจะแย่ก็เพราะมฤตยูกับเกตนะครับแต่ก็จะแก้ได้โดยพฤหัสกับเกตโอเคก็คือดีส่วนดีร้ายส่วนร้ายแยกกันนะครับร้ายก่อนแล้วค่อยดีทีหลังหาทางแก้นะครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธดวงแรกครับ ดาวพุธเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีตุลวันที่6ตุลาคม67แปลว่า 1-5 อยู่ที่ราศีกันนะครับได้ตำแหน่งเกษตรแต่เล็งกับดาวราหูเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับเราพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วใครอยากฟังย้อนกลับไปฟังเอานะครับเราจะไม่พูดปะปนกันเดี๋ยวจะงงทีนี้ดาวพุธเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีตุลวันที่6ตุลาคม67เนี่ย ดาวพุธเนี่ยไม่มีดาวเล็งก็ถือว่าดีอยู่รอดปลอดภัยนะครับดาวพุธมาจากเจริญทั้งดีทั้งคู่นะครับก็คือปัตตนิและก็กัมมะ ปัตตนิลาภะนะครับก็หมายความว่ามีโชคลาภเกี่ยวกับ หุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญานะครับ ก็คือจะได้ลาภจะมีการเซ็นสัญญาจะมีการ คู่จะให้ลาภนะครับจะนำลาภมาสู่ หรือเพศตรงข้ามจะนำลาภมาสู่นะครับ ถือว่าดีมากๆแล้วก็กัมมะลาภะก็หมายถึงทำอะไรมันก็งอกจังหวะขาขึ้นเป็นจังหวะขาขึ้นเรียกง่ายๆงานทำอะไรก็ได้ผลที่ดี แต่ว่าถ้ามีหุ้นส่วนจะยิ่งดี แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปดูดาวในพื้นดวงเนี่ยนะครับมีดาวคู่ศัตรูในราศีปัตตนิหรือเปล่าลาภะหรือเปล่าถ้ามีก็มีสิทธิ์จะพลิก ดีกลายร้ายได้นะครับอันนี้ต้องเข้าใจแต่ถ้าไม่มีดาวแบบนี้เลยอ่ะ ก็จะดีนะครับคนนั้นจะดีแต่ถ้าใครมีดาวที่เป็นคู่ศัตรูจะร้ายโอเคนะอย่าคิดว่า ถ่ายภาพรวมว่าดีแล้วจะดีกันทุกคนไม่ใช่นะครับมันจะมีบางกลุ่มที่ดีและบางกลุ่มที่ไม่ดีนะครับต่อให้เป็นราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันก็ตามนะครับอย่าเหมารวมเนาะเวลาดูอันเนี้ยเหมารวมนะครับแต่เวลา ได้จริงๆอ่ะมันเหมารวมไม่ได้นะเพราะว่าดวงของแต่ละคนเนี่ยมีดาวตั้งรับในดวงชะตาไม่เหมือนกันคำว่าดาวตั้งรับหมายถึงพื้นดวงเกิดอะครับตั้งดวงขึ้นมาจากวันเดือนปีเกิดนั่นแหละมันมากระทบกับดาวจรดาวจรหมายถึงดาวโคจรนะครับในแต่ละเดือนเนี่ยมันกระทบกันไปกระทบกันมาในพื้นดวงนะครับก็เลยเกิดเป็นคำพยากรณ์ขึ้นมา ดาวที่นิ่งอยู่ในดวงชะตาของเราเนี่ยคือนิสัย ดวงดาวที่โคจรเนี่ยคือตัวแปรมันมากระทบกับนิสัยตัวเราแล้วเรารับได้มันรับได้หรือเปล่าถ้ารับได้มันก็เป็นผลดีถ้ารับไม่ได้ก็เป็นผลร้ายก็นั่นแหละที่ว่าดวงดีดวงร้ายอ่ะเข้าใจไหมครับนี่คือวิธีการคิดของทางโหราศาสตร์นะครับโอเค น่าจะเข้าใจกลไกมันนะประมาณนี้ทีนี้ อธิบายมากไม่ได้เดี๋ยวหมดเวลาก่อน ดาวพุธจบไปนะครับต่อไปเรามาดูดาวเกตเนี่ยตัวสำคัญที่เราจะต้องมาคุยกันในคลิปนี้ใน EP นี้นะครับเดี๋ยวจะมี EP หน้าต่อด้วยเกตเนี่ยเข้าสู่ราศีพิจิก ลงมาทางธนูนะครับหมายถึงออกจากกันกลุ่มลักเนี่ย1ถึง8จะกลุ่มลักอยู่พอ9ตุลาคมอยู่ในเรือนวินาศโคจรมาทางนี้เด้อเพราะอะไรเพราะว่า ดาวเกตเนี่ยสวนทางชาวบ้านกับดาวราหูเนาะราหูก็กำลังลงมาเกตก็ลงมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยลงจากตนุไปเรือนวินาศนะครับมันจะผิดปกตินั่นเองนะครับแต่เกตเข้าเรือนวินาศเนี่ยพังทลายเลยนะครับคือวินาศมันคือพังทลายไม่ใช่พังทลายแบบนั้นหมายความว่าเข้าสู่เรือนวินาศคือพังทลายหมายความว่า มัน เขาเรียกอะไรอ่ะตนุคือการกำเนิดวินาศคือการสิ้นสุดก็หมายถึงว่าเกิดแล้วไปดับเลยไปสิ้นสุดเลยเข้าใจไหมครับมันก็เลยหมายความว่า วิธีการแก้คือปรงหรือการปล่อยวางนะครับจะเป็นด้านดีเพราะเรารับมันได้แต่ถ้าเราไม่ปรงไม่ปล่อยวางเนี่ยเราจะรับมันไม่ได้เราก็จะช็อกเพราะว่า เหมือนปลาที่ช็อกอากาศนะครับขึ้นมาจากน้ำแล้วมันหายใจพะงาบพะงาบนั่นแหละก็คือมันช็อกอ่ะ ดังนั้นคนเราก็จะช็อกเหมือนกันเกิดเหตุการณ์ช็อกไม่คาดฝันนะครับทีนี้ไม่พอนะ ดาววันที่9ตุลาคมอยู่2เดือนที่เรือนวินาศเนี่ยเล็งกับดาวอริ มีดาวในเรือนอริเนี่ยเล็งกัน อริเล็งวินาศรับรองว่าไม่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าอริคือปัญหาอุปสรรคก่อให้เกิดวินาศคือการสิ้นสุดและพังทลายลงมาไม่ได้บอกว่ามันพังทลายแล้วดีหรือไม่ดีนะครับยังไม่ได้แยกนะอาจจะจบสิ้นไปทางที่ดีก็ได้เช่นมีโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมพังทลายก็จบก็แปลว่า สุขภาพนั้นหายไปก็หมายถึงสุขภาพดีขึ้นนั่นเองโรคนั้นหายไปอ่ะก็ดีใช่ไหมเรายังไม่ได้บอกว่ามันดีหรือมันร้ายแต่แค่ว่าอริเล็งวินาศมันมีปัญหาอุปสรรคก่อนแล้วมันก็จบลงนะครับแต่จบลงสวยหรือไม่สวยอันเนี้ยต้องดูอีกทีนะครับทีนี้ดาวมฤตยูกับดาวเกตเนี่ยเล็งกันมฤตยูเนี่ยแปลว่าการพลิกผันเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันหรือกะทันหันนะครับเอาพูดง่ายๆนะ อันนี้ไม่ได้แปลว่าคำพยากรณ์นะเล่าให้ฟังเฉยๆนะมฤตยูเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนคอเคล็ดเหมือน รถคว่ำ อุบัติเหตุคือรถคว่ำเพราะมันพลิกกลับไงก็เหมือนกระดองเต่าที่แบบเดินอยู่ดีแล้วมันพลิกใช่ไหมครับหงายท้องขึ้นมาไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเกิดนะครับไม่ใช่นะอธิบายให้ฟังเฉยๆว่ามฤตยูคือการพลิกอย่างเงี้ยนะสถานการณ์มันพลิกผันนะเข้าใจปะแต่มันพลิกไปในทางที่ดีก็ได้จะพลิกไปในทางที่ร้ายก็ได้แต่ดาวเกตมันไม่ใช่ครับดาวเกตมันจะไปในทางที่ร้ายถ้าเล็งกันนะครับถ้ากลุ่มกันจะดีแต่ถ้าเล็งกันมันจะร้ายนะครับมันหมายความว่าพลิกผันสถานการณ์ไปในทางที่กลับกลายไปโดยไม่คาดฝันคำว่ากลับเนี่ยมฤตยูกับเกตมันแปลว่ากลับกลายไปโดยไม่คาดฝันแปลว่าอะไรแปลว่า สิ่งที่ดูเหมือนจะดีแต่มันกลับได้ผลร้ายหรือแย่ลงไม่ได้หมายถึงจะดีขึ้น เข้าใจไหมครับวิธีการแก้อันนี้จะบอกไว้ให้เลย เราจริงผมไม่น่าจะบอกหรอกแต่ว่าเพราะว่าคนจะได้ไปดูส่วนตัวจะได้หาวิธีการแก้และได้ตังค์เนาะแต่ผมไม่ใช่คนแบบนั้นผมก็จะบอกให้แต่ถ้ามีอะไรอยากปรึกษาก็ยินดีครับก็ช่วยๆกันมาดูหน่อยเนาะเพราะว่าลดค่าครูให้ด้วยแล้วนะ อย่างนี้ครับ ช่วยเท่าที่ช่วยกันได้ มันหมายความว่าคุณต้องพยายามวางแผนแล้วแก้มันตั้งแต่แรกเช่น สมมติว่าจะมีคนมาดู ที่ใช่ไหมครับแล้วจะบอกว่าเอ้ยฉันจะซื้อนะเดี๋ยว เก็บไว้ให้ด้วยล่ะเดี๋ยวฉันจะมาซื้อเดี๋ยวฉันจะมาโอนเดือนนี้หมายถึงภายในเดือนนี้แหละเดี๋ยวฉันจะมาโอนให้ คุณเชื่อได้ไหมครับ อย่าไปเชื่อนะ ถ้ามีลักษณะนี้อย่าไปเชื่อ คุณต้องบอกว่าอ๋อได้ครับเก็บไว้ให้ได้แต่รบกวนมัดจำเพราะว่าอะไร การมัดจำเขาเรียกว่าอะไร กำดีกว่ากำอากาศนะครับนั่นแหละคือมีอะไรให้กำเล็กๆน้อยๆกำเศษกระดาษยังดีกว่า กำลมกำอากาศถูกปะครับดังนั้นเนี่ยก็ได้ มาจำก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเพราะมันค่าเสียเวลาถูกปะ บางอย่างมีคนมาสนใจสองเจ้าคนหนึ่งบอกว่าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาเอานะเดี๋ยวจะมาเอาเลยเดี๋ยวมาเอา เราก็ขายให้อีกคนหนึ่งไม่ได้เพราะมีคนจองถูกไหมครับ แล้วบางทีมันอาจจะหลุดทั้งสองมือก็ได้ถูกปะเราก็เลยเตรียมรับและเตรียมพร้อมไว้เพราะมันจะกลับกลายไปโดยไม่คาดฝันไงก็หมายความว่าจะเอานั่นแหละคือไม่เอาพูดง่ายๆเข้าใจหรือยังนี่คือเหตุการณ์แบบนี้อันนี้คือยกตัวอย่างเข้าใจหรือยังเก็ตหรือยังนะครับผมพยายามอธิบายและอธิบายให้เข้าใจ แบบ เข้าใจเลยอ่ะนั่นแหละก็พยายามจะพูดให้ทุกคนเข้าใจตามนี้เนาะจะได้ไม่ไปคิดเป็นอื่นนะครับแต่ว่าใช้สถานการณ์คล้ายๆกันได้นะครับแต่แค่อธิบายให้ฟัง เป็นรูปแบบนี้โอเคนะดังนั้นเนี่ยเรา ต้องระมัดระวังให้มากนะกันเนาะประมาณนี้ครับเพราะว่าอริเล็งวินาศมันค่อนข้างที่จะ ด้านดีก็ได้ด้านเสียก็ได้แต่มันไปในทางด้านเสียมากกว่าด้านดีก็แค่นั้นเองนะครับถามว่ามีข้อดีไหมมีครับเดี๋ยวดาวศุกร์ลงมาเนี่ยมันดวงที่3ใช่ไหม16ตุลาคม67กลางเดือนแล้วเนี่ย ดาวศุกร์เข้าสู่เรือนวินาศออกจากเรือน ตุลเนี่ยเข้ามาวินาศวันที่16ใช่ไหมครับก็แปลว่าครึ่งแรกอยู่ในเรือนตุลเป็นเกษตรถือว่าดีมากๆแต่พอเข้าเรือนวินาศเสียละนะครับเพราะดาวศุกร์เป็นประด้วย ศุกร์เป็นประแล้วอยู่ในเรือนวินาศเสีย2ต่อนะครับเล็งมฤตยูอีกเสียอีก1เป็น3นะครับแต่ถามว่ามันเสียอะไรเยอะแยะขนาดนั้นไหมก็ไม่หรอกแต่แค่มันเสีย3ตำแหน่งเฉยๆแต่มันจะดีมันจะร้ายมันจะแย่มันจะขนาดไหนมันก็ไม่ได้บอกตรงนั้นนะครับแต่พุธศุกร์มันก็ดีแล้วแถมพฤหัสกับศุกร์ก็ดีนะครับ มันก็ยังมีตัวช่วยที่ดีอยู่นะครับและดาวเกตก็ยังช่วยอยู่ ดาวเกตดวงนี้ มันเกาะกลุ่มกับดาวพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำก็ทำให้เกิดมีพลังเกิดขึ้นแต่ไม่ได้อาสิติธาตุน้ำนะครับเพราะว่าเกินกำลังคือถ้าเอาจริงๆจะไม่ได้เป็นอาสิติธาตุน้ำแต่ถ้ามีดาวพุธศุกร์อยู่2ดวงอันนี้คืออาสิติธาตุน้ำแต่ถ้ามีดาวเกตเข้ามาจะไม่ใช่อาสิติธาตุน้ำนะครับอันนี้หมายความว่ามันเป็นอาสิติธาตุน้ำปลอมนะครับหรือเรียกว่าเทียมเนาะ ถ้าเผื่อมีแค่2ดวงคือใช่แต่ถ้ามีดาวอื่นเข้ามาร่วมจะไม่ใช่นะครับดังนั้นได้แค่คู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำเฉยๆนะครับมีกำลังสูงเรียกว่ามีเสน่ห์มีหนักเมตตามีคนนิยมชมชอบแต่มันอยู่ในเรือนวินาศแปลว่าลับๆนะครับก็แปลว่า อาจจะมีเสน่ห์แบบลับๆทำให้เกิดปัญหานี้ได้ก็คือหมายความว่ารถไฟชนกัน1 2คือลับๆล่อๆก็หมายความว่าอาจจะมีมือที่3เข้ามาได้นะครับ มฤตยูกับเกตก็จะพลิกไปในสถานการณ์ที่ แย่ก็หมายความว่ากลับกลายไปโดยไม่คาดฝันหมายความว่า มันจะมีปัญหากับความรักที่มีอยู่เพราะเราเกิดรักซ้อนไงครับเข้าใจอย่างมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่มีอยู่เดิม ก็อาจจะทำให้มันเกิดการพังทลายลงมาได้ก็น่าจะรู้ว่ามันแปลว่าอะไรถูกไหมครับการคบซ้อนแล้วโดนจับได้แปลว่าอะไร นั่นแหละก็ไม่อยากพูดต่อก็คิดกันเอาเองเนาะ ก็ระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับ มันเป็น ดาบสองคมนะครับถ้าใครโสดจะโอ้โหเนื้อหอมดีเวอร์นะครับแต่มันก็มาแบบลับๆนะครับก็ ไม่ได้จะดี 100% เพราะว่า มันจะหมายถึงประมาณว่า เราอาจจะโดน เขาเรียกอะไรอะ โดยไม่ตั้งใจก็ได้หมายถึงว่าไปซ้อนคนอื่นเขาโดยไม่รู้ตัวหรือไม่ได้ตั้งใจเพราะไอ้ คนกลางนี่แหละ อย่างเช่นเขากำลังระหองระแหงกันใช่ไหมแล้วเขามาเจอเรา แล้วถูกใจกับเราก็เลยคบกลายเป็นคบซ้อนยังไม่อันเก่ายังไม่เคลียร์เขาอาจจะกลับไปหาคนเก่าก็ได้ อย่าลืมนะเราเป็นคนใหม่เราอาจจะไม่ได้ มันคิดได้สองมุมแล้วครับ เราอาจจะไม่ได้เป็นของจริงก็ได้ไม่ได้เป็นตัวจริงอ่ะพูดง่ายๆนะครับเราจะไม่ใช่ตัวจริงก็ได้ อันนี้อย่าไปหลงคารมมากนะครับเราต้องดูให้รู้ไว้ก่อนว่าเขาอะโสดจริงๆนะครับ คือสมัยนี้มันปิดบังกันเยอะอ่ะคือบอกว่าโสดปากบอกว่าโสดหรือไม่มีพันธะใดๆแต่สุดท้าย สืบไปสืบมาก็มารู้ทีหลังก็มีก็ว่ายังไม่เลิกหรือกลับไปหาคนเก่าอะไรแบบเนี้ยมันก็มีเยอะแยะความรักในสมัยนี้มันเป็นแบบอะไรที่ฉาบฉวยมากๆอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนไม่มีรักที่ยั่งยืนที่แท้จริงแล้วอ่ะคือถามว่ามีไหมมียังเชื่อว่ามีแต่น้อยมากๆน้อยจนแบบเราจะได้สิทธิ์นั้นหรือเปล่า เราก็ยังไม่รู้ถูกไหมครับถ้าเรายังเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวอยู่นะเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะได้สิทธิ์นั้นหรือเปล่า ก็จะแย่หน่อยสำหรับคนที่ต้องการแบบนั้นแต่ใครที่ต้องการแบบ แล้วแต่กระแสนิยมแล้วแต่ค่านิยมแล้วแต่อะไรมีความรักตอนไหนก็คือเหมือนกับว่า พยายาม แต่เข้าใจแหละถ้ามีผูกพันด้วยลูกด้วยอะไรมันก็ยากอะเนาะแต่ถ้าเผื่อเรายังโสดอะมันได้อะไรก็ได้ถูกป่ะ ใครเข้ามาก็ถือว่ารักใครออกไปก็จบเข้ามาอีกก็รักใหม่ได้อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนไปตามกระแสมันก็ได้เขาเรียกว่าปรับตัวเนาะอันเนี้ยก็คือทำเขาเรียกว่าทำใจอะครับมันก็ถือว่าโอเคมันก็ถือว่าได้แต่ถ้าเผื่อมีลูกมีพันธะมีธุรกิจร่วมกันมีอะไรโอ้มันลำบากแล้วทีเนี้ยมันมีอะไรที่แบบเหมือนตัดบัวแล้วมันเยื่อใหญ่ถูกปะมันไม่ขาดสนิทอะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยคาราคาซังไอ้ความคาราคาซังนี่แหละคือแย่ที่สุดเลยมันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวน่าแบบ ปัญหามันแก้ไม่ตกปงไม่ได้เนาะอะไรประมาณนี้ครับยังไงก็คิดดีๆแล้วกันแล้วก็ศึกษากันดีๆอย่าทำอะไรแบบรีบร้อนและฉับฉวย ถ้าคุณคิดจะมั่นคง ก็ดูให้มันดีก่อนอะไรประมาณนี้ขนาดดูดีแล้วมันก็ยังเสียได้ในภายหลังเลยดังนั้นเนี่ยพยายามให้ดีมากๆดูให้มากๆก็แล้วกันเนาะ อ่ะประมาณนี้ครับ17นาทีละกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ